สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ รถเดิมๆบอกที่ไหนก็ออกได้นะครับ รถแต่งไว้ใจพี่ดีแล้วนะครับผม วันนี้นะอากาศร้อนๆนะครับผม มารีวิวอีกหนึ่งลำดีกว่านะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะ กระบะนะครับผมเป็นกระบะ 4 ประตูยกสูง LDA นะครับผมเป็นตัว Highlander นะ แต่ตัวนี้เนี่ยมาจัดทรงเป็นทรงยีราฟนะครับผม กับตัวนี้เป็นสีดำนะครับผม กับตัวนี้เป็นสีดำนะ เดี๋ยวพี่ที่พาไปชมกับโปรโมชั่นดีๆว่าเป็นไงบ้างนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มาพบกันอีกหนึ่งลำนะครับผมกับลำนี้นะครับผมนี่ฮะ กับกระบะยกสูง 4 ประตูนะครับผมกับกระบะยกสูง 4 ประตูนะ แบบนี้นะฮะนี่เลย กับตัวนี้เนี่ยเป็นตัว LDA นะครับผมเป็นตัว LDA นะไม่ใช่ตัว Z นะครับผม ตัว LDA ยกสูงสีดำไม่ค่อยมีคนเอามาทำนะครับผมตัวนี้เป็นทรงมาจัดทรงยีราฟนะ อ่ะคันนี้นะครับผม ตัว LDA ตัวนี้ดูกระจังหน้าของเขานะครับผมตัวสูงนะจะโหดๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็นี่ฮะ ในส่วนของไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมแล้วก็ไฟ daytime แบบนี้นะครับผม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daytime มาแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีสปอตไลท์ให้มาด้วยนะครับผมแล้วก็ไฟเลี้ยวแบบนี้มานะครับผมนี่ฮะ สวยๆแบบนี้นะครับผม นี่ฮะ กับตัวนี้นะครับผม โหลดนะ โหลดหน้า2นิ้วนะครับผมโหลดหน้า2นิ้วหลัง4นิ้วนะครับผม นี่ครับนี่สวยๆแบบนี้นะครับผมพาชมนะคันนี้เนี่ยแต่งสเต็ปมาคือว่า1นะครับผมนี่ฮะ ตัวนี้เนี่ยลงล้อ S1 นะฮะ S1 SS นะครับผม5ก้านนะครับ5ก้าน6 5รูนะครับผมแล้วก็ใส่ดัตเตอร์ม่วงนะครับผมนี่โอ้โหลูกค้า request ว่าขอดัตเตอร์ม่วง จัดให้ได้หมดนะครับผมแล้วก็น็อตม่วงนะครับผม นี่ฮะ S1 Project นะครับผมนี่ฮะ S1 Project นะ แล้วก็นี่ฮะคาลิปเปอร์ม่วง สวยๆนะครับผม255 55 18นะครับรัดด้วยยาง255 58นะตัวนี้นะครับผมนี่เลย โอ้โหตัวนี้โหลดใส่กันบงกันแบะมาเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะนี่ฮะบันไดข้างยังอยู่เลยนะครับตัวนี้บันไดข้างยังอยู่เลยนะนี่ครับผม สำหรับตัวนี้นะครับผมแล้วก็นี่ฮะดูด้านหลังเนาะ ด้านหลังตัวนี้ก็เป็น5ก้านเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ก็เป็น5ก้านเหมือนกันแล้วก็นี่ฮะ อะแดปเตอร์ม่วงนะครับผมน็อตม่วง Project S1 ครับผม S1 Project นะ รัดด้วยยางข้างหลังก็255 55 18นะครับผมนี่ รับมาจากด้านหน้ามานะครับผมโอ้โหล้อสวยๆ แบบนี้นะครับผม นี่นะครับกับตัวนี้นะครับผมเป็นตัว LDA นะตัว LDA นะสีดำแบบนี้นะครับผมนี่ฮะดูข้างหลังข้างท้ายนะครับผม เป็นไฟ LED มาแล้วนะครับผมแล้วก็นี่ฮะในส่วนของตัวนี้นะครับผมจะมีในส่วนของกล้องถอยหลังให้มาเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับตัว LDA DDI นะครับผมตัวนี้ DDI นะทำไมตัวนี้นะครับ คนถามมาว่าพี่ครับทำไมถอดกันชนท้ายไม่ได้ใส่ในส่วนของแผ่นปิดท้ายไม่ได้พอถอดปุ๊บเนี่ยข้างท้ายเนี่ยจะโบไปเลยเนาะข้างท้ายเนี่ยจะโบไปเลยนะครับผมมันจะต้องใส่ในชุดที่ว่า เฉพาะของเขานะครับผมใส่ชุดที่ของเขานะ ที่ว่าสามารถต่อระบบ ต่อ เข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วมันจะรับกับกันชนเลยทีเดียวนะครับผม แบบนี้เนาะมันต้องใส่กันชนท้ายตัวเรายกสูงนะ ตัวนี้จะทรงโหลดหน้า 2 นิ้วหลัง 4 นิ้วนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะแล้วตัวนี้เนี่ย เราไม่ได้ดัดแหนบอะไรเลยนะ แค่กลับแหนบลงมาไว้ข้างล่างเฉยๆ นะฮะแค่กลับแหนบลงมาไว้ข้างล่างเฉยๆนะครับผม นี่ฮะกับ กระบะ 4 ประตูแบบนี้นะครับผมตัว LDA เนาะเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในว่าเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวพี่รีบพาชมด้านในเนาะ สำหรับตัวนี้นะครับ นี่ฮะ ตัวนี้เนี่ยลูกค้าไม่ได้ติดตั้ง Defi เพิ่มเติมนะครับผมลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวไปติดตั้งเพิ่มเติมทีหลังนะครับผมก็ไม่มีปัญหาเนาะพี่ดีก็จัดให้ได้หมดนะครับ อยู่ที่ลูกค้าชอบว่าจะแบบไหนกันนะครับผม นี่นะฮะสำหรับตัวนี้เป็นตัว LDA นะ ข้างในก็จะเป็นแบบ วัสดุเกรดพรีเมียมนะครับผมสีแบบนี้นะครับผมนี่ฮะแล้วก็ตัดด้วยสีเทานะครับผมตัดขอบสีเทาเนาะค่อนข้างจะโดดเด่นขึ้นมาเลยทีเดียวสำหรับตัว LDA แบบนี้นะครับผมแต่ถ้าตัว Z ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ แบบนุ่มขึ้นมานิดนึงเหมือนกุหนังเนาะครับผม ตัวนี้หน้าจอตัวนี้เนี่ยสามารถต่อ Android Auto ได้ แล้วก็ Apple CarPlay ได้นะครับผม สามารถโหลดมาได้เลยเนาะแล้วก็ใช้ GPS ได้นะครับ ก็คือสามารถเสียบปลั๊กเสียบที่ตรงนี้ได้เลยนะ ช่องต่อ USB ตรงนี้ได้เลยนะครับผมตรงนี้เนาะ นี่นะครับ แล้วก็ระบบแอร์ของเขาเนี่ยตัวนี้จะเป็นเป่าเท้า เป่าหน้าเป่าเท้า แล้วก็ตัวนี้เป็นพัดลมแอร์เนาะแล้วส่วนตรงนี้ก็เป็นเกี่ยวกับพวก แอร์ต่างๆ ครับผมนี่นะครับผม แล้วก็นี่นะฮะตัวนี้จะเป็นในส่วนของ พวงมาลัย multifunction ฮะตัวนี้จะเป็นในส่วนของ ควบคุมระบบเครื่องเสียงต่างๆนะครับ ตัวนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของอนาล็อกแล้วก็จะเป็นในส่วนของ ดิจิตอลนะครับผมไมค์ดิจิตอลด้วยแล้วอนาล็อกเนาะอยู่ด้วยการใช้งาน ส่วนตัวนี้นะฮะเวลาเข้าเกียร์ถอยนะเดี๋ยวพี่เดียวเข้าเกียร์ถอยนะครับผม พอเข้าเกียร์ถอยเหยียบคลัตช์นิดนึงเนาะเข้าเกียร์ถอยก็ดันขึ้นมาอย่างนี้ ยกขึ้นมาอย่างนี้ดันเข้าไปปุ๊บ พอเข้าเกียร์ถอยปุ๊บนี่ฮะกล้องจะแสดงหน้าจอเลยนะไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับผมแสงไฟแสงแดดสะท้อนมาพอดีเลยเนาะ นี่ฮะตรงนี้นะครับผม ไม่มีปัญหาเลยสำหรับตัวนี้เราหล่อเทพๆแล้วก็ข้างบนนะครับผมข้างบนเนาะตัวนี้ก็เป็นที่เก็บแว่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็เป็นพวกระบบไฟต่างๆนะครับผมนี่ฮะ โอ้สี่ประตูนั่งสบายกว้างขวางเนาะ อเนกประสงค์นะครับผมจัดทรงยีราฟนะครับสำหรับคันนี้ลูกค้า นะครับผมนี่ ตอนนี้นะครับคิดกันทีเดียวสำหรับการมาทำทรงยีราฟต่างๆนะฮะคิดกันทีเดียวนะครับผมส่วนด้านหลังนะเดี๋ยวพี่ที่พาชม ด้านหลังของเขาเนี่ยตัวนี้จะไม่มีแอร์มาให้นะครับตัวนี้ไม่มีแอร์มาให้เนาะแต่ก็จะมีในส่วนของที่ชาร์จแบตเตอรี่มือถือมาให้เวลาเดินทางไกลนะครับผม ก็คนนั่งหลังก็สามารถได้เลยเนาะส่วนตัวนี้เบาะเบิดพี่ที่ก็ไม่ได้ออกนะ ก็คือเดี๋ยวให้ลูกค้าเป็นคนแกะเองดีกว่านะครับตรงนี้เนาะนี่ฮะตรงนี้มีที่จับขึ้นถ้าเป็นตัวสูงนะครับผมก็นี่ฮะมีทั้งสองฝั่งนะทั้งซ้ายทั้งขวาแบบนี้นะครับผมตัวจับขึ้นแบบนี้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผม ลูกค้าเนี่ยโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นนะครับผม 59,900 บาทเท่านั้นนะฮะ จัดแบบนี้ได้เลยเนาะแต่ถ้าหากว่าจะเอา 69900 นะครับผมก็ได้ล้อท่อดิฟฟี่อะไรต่างๆไปเลยนะครับผมสำหรับแบบนี้เนาะ แล้วพี่ที่ขออนุญาตนะครับผมฝากช่องทางการติดต่อก็เป็นช่อง YouTube หรือว่าช่อง Facebook ก็เป็น Facebook นะครับผมเป็น Number One Isuzu แต่งซิ่งนะครับผมแล้วก็ อีกช่องนึงก็เป็น Number One Isuzu Promotion นะครับผม นี่ครับสำหรับ4ประตูยกสูงแบบนี้จัดทรงแบบนี้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube เป็นEDDY NO.1 รถกระบะแต่งซิ่งนะครับผมถ้ายังไงสนใจยังไงก็สอบถามเข้ามาหรือทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับผม ว่าอยากได้แบบไหนอะไรยังไงนะครับผมหรือว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถ ทักแชทเข้ามาได้เลยเนาะหรือเบอร์โทรพี่นะ 0993966351 นะครับอยู่ที่ไหนก็โทรมาสอบถามเรื่องกับ ระบบเอกสารได้นะครับผม อย่างเช่นคันนี้นะครับผมลูกค้ากำลังเดินทางมารับเนาะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าอยากให้รีวิวรุ่นไหนก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ